สบายดีกับสวัสดีเลยอพ่อเม่พี่น้องบ่ตะกเนาะพ่อพ่อกันอีกแล้วพี่น้องทางส่องสแก้ว้ันห้ามันนี่สแก้วก็ได้เดินทางมาดินน้ำนองว่างเลนเนาะพี่น้องโดยแต่บุ้วหาวพิ่นจีอยู่เฮือนหรือบ่เนาะสแกวกะไปดินน้ำเพิ่นเ้อพี่น้องพาพี่น้องไปส้มไปดินไปส้มเพิ่นเ้อพี่น้องไปกันเ้อเอ้ย่อแม่พี่น้องทางสแกวกะได้เดินทางเข้ามาทางเฮือน น้องวังแล้วก็น้องไม่เพิ่นอนเดาไปน้องเนาะโดยก็เพิ่นสิเวเพื่อนนะบอเพียงหูนงเนาะโอ้ยเอาไปดินนะเพื่อนก่อนเนาะไปพี่น้องอันนี้ก็แม่นไผเฮาก็ยังบ่เคยเห็นเนาะโดยสบายดีแหมโดยอันนี้จะเป็นแม่ของน้องไม่เพิ่นบอ่อ๋อเ็แม่ให้แม่เซยังนี่นะ ให้ลูกเยงะลูกเมื่อยลูกเมื่อยโดยเช้านั่งไหลน้องไม่เพิ่นเนาะป่าวว่างเพิ่นอยู่เพื่อนว่าแม่โดยน้องขามเพิ่นเมื่อยเมียเมื่อยโดยเมียเพิ่นเมื่เพิ่นไม่น้องน้องว่างเพิ่นพอสามารถซีโอลมน้ำห้าได้นะเพ่นพี่น้องเนาะโดยเพราะว่าทางน้องไม่เพิ่นเมื่อยเพิ่นเจ็บท้องนะเพิ่นพี่น้อง แต่บ่โว่าเจ็บท้องไปได้เฮาก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังสิพาได้แค่หาเดือนไปพี่น้องก็คือซีโมเมนเจ็บท้องได้ลูกหราไปพี่น้องก็เจ็บเงาเจ็บยางไอ้สิได้พี่น้องโดยทางแม่เพิ่นก็กำลังสิเฮ็ดยาให้น้องเพิ่นกินเนาะโดยตอนนี้ก็แม่ยายเป็นยังผสมยาให้น้องเพิ่นกินนี่เนาะเป็น ทังใดและทางน้องใหญ่ก็น้องสาวใหญ่เป็นเมื่อยเนาะตอนนี้ก็ได้เป็นกาบ่ได้มาโอมาลมมาลินน์นเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่มีแห้งสิมาโอลมนําเฮาเนาะพี่น้องเฮาก็ได้แต่มาอัปเดตเฮือนเพิ่นให้พพี่น้องเบิ่งเนาะไปพี่น้องโดยตาหน้าดูสงสารเพิ่นพี่น้องเพิ่นเจ็บท้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินไม่รถไม่ล่างสิไปหาหมอบ่มาพี่น้องโดย ทางจะแก้วกับอิรุตนเป็นสามสงสารเป็นได้หลายเนาะโรยทาว่าโบะเมียเพิ่มโเจ็บท้องน้องว่างเพิ่นก็ยเสียไปตัดอ้อยเพิ่นว่าพร้อมไปน้องแต่เมื่อนี้น้องว่างเพิ่นบ่ได้ไปเพราะว่าทางน้องไม่น้องไม่หรือว่าน้องใหญ่อันเพิ่งเคยเจ็บท้องเนาะไปไปน้องเนาะโรย กับบ่อใดโอลอมลำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นกันยากเวียเพิ่นอยู่ภาพี่น้องโดยทางทีมงานเทากับดูตรงศาลเพิ่นล่าลานาะทางทีมงานเทากัมาอยู่หาซีหาคนภาพี่น้องโดยทางชาแก้วกับดูตรงศาลเพิ่นได้ละก็เลยสียให้เงินเพิ่นพอได้ไปหาหมอหิบโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะฮิบโฮมกันเนาะมีเงินอยู่สร้างพันกิบภายใพี่น้องชาวแก้วสียให้น้องวังเพิ่นกับน้อง น้องใหม้แล้วน้องใหญ่ไปหาหมอเนาะพี่น้องเนาะโดย่าไปหนีเนาะงไปน้องเนาะโดยให้น้องคนไปหาหมอบ้าพี่น้องพอได้จ้างค่ารถค่าลางเนาะพี่น้องเนาะโดยทางทางเข้ากับเขาเป็นกำลังใจให้ทางน้องใหญ่โดยให้เศร้าไปไปเด้อโดยให้ดีให้เศร้าไปไปเลยพี่น้องโดยโดย เพื่นบอมีเวลาออกมาเนาะไปพี่น้องเพราะว่าน้องใหญ่เพิ่อนน้องใหญ่เพิ่นเจ็บท้องแฮงเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่ฮู้สาเหตุว่าเจ็บท้องหยังเนาะไปพี่น้องเนาะโบ่โดยไปนนงา๊ะก็สิได้ขอทางทีมงานเนาะก็บแต่คอโตกับก่อนเนาะไปพี่น้องโดยเเพพราาาะะะวว่่ทงงนนน้อิกก็สดโดยทาง น้องว่างคนบรสะดวกสิจะคุยกำพังไม่ไปน้องเพราะว่าน้องใหญ่เพิ่นเจ็บท้องแห้งน้องพี่น้องเนาะบรหูว่าเจ็บท้องอย่างไม่ไปน้องทางสาวแก้วกับบรหูสาเหตุคือกันเนาะโดยขอเป็นกำลังใจให้ทางน้องว่างแล้วก็น้องใหญ่ละลายเลยขอให้เศร้าไว้วได้พวกไม่ปน้องมาเป็นพ่อไม่ไปน้องมาเป็นกำลังใจให้น้องใหญ่น้ำในเด้อทางสะเกลกับว่าซีออกไปแล้วเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮากะขอขอโทษขออภัยละลาเนาะเฮาท่านได้ทายทำทางเฮือนน้องวังบนให้พ่อพี่น้องเบิ่งเนาะเป็พี่น้องโดยทำเบิ่งทางเกือนทางซานเบิ่งบ่แม่พี่น้องป้าใหม่เบิ่งกับใม้ฟื้นเบิ่งกับลายพ่อพี่น้องอืมเป็นโบมีน้ำใส้น้ำยางเนาะป็นพี่น้องเนาะน้ำใส้น้ำยางกะเพิ่นก็ต้องไปหามาเป็พี่น้อง น้องใหญ่นี่เพิ่นถือพาได้หาเรือเน่องไปน่องเพื่อมเห็นเพิ่นเฮ็ดนักบ่เนาะเพิ่นยังเจ็บท้องเนาะ่องไปท้องเนาะจังสีแดงเพราะว่าคนนั่นถือพาเนาะกัเฮ็ดเบี้ยงนักพไปไปน่องเพิ่นว่าถ้าเพิ่นบ่เป็นยังนะเพิ่นกะไปอันว่าอย่างประทัดอ้อยน้ำน้องว่างเพิ่นพราไปไปน่องโอ้เป็นอันสาเหตุนี่บ่เนาะเพิ่นนั่น ไปน้ำนอกพี่น้องไปพี่น้องโดยเมตตาหนาอยู่สงสารบัดนะไดาไหมพี่น้องโดยขอให้น้องเพผ่อนหายไปไปเด้อสร้างเสกแก้วขอเป็นกำลังใจให้ทางน้องใหญ่เด้อโดยโดยซาบายบายเด้อน้องเด้อโดยทั้งฉันทั้งเสกแก้วก็สิขอกลับแล้วแม่เด้อโดยสบายดีโดยขอให้น้องเพผ่อนหายไปไปเนาะ สาบายๆสาอยู่ดีมีแห้งว้าก็จับบางเงี้ยโอ้ทีนี้กะไปหามอะไอยู่ห่ันวะมือเศร้านี่ก็ยังอยู่ดีๆอยู่นะแม่เนาะเจ<อ>็บกระทันหันเนาะเลยอ่าพักไปนี่แหละต้มกินน้ำห้อนน้ำอุ่นเบิงกินหางไม้หางยาแม่ให้กินนี่แหละลองเบิงดีาวเนะานะ้อละลายเบิงดีางางอาการแล่ว อันว่าสิไปหาแพทย์หาหมอกะรถล่างได้วยสเม่รถล่างกับบ่มีอะไรกันโดยตามรถไเนาะรถล่างกับบ่มีเนาะพี่น้องสักขาหืดขยาดด้วยพี่น้องโอ้ยทางน่องมันกับ่มีเนาะทางน่องโดยดูตรงชาบน่องวางเพ่นเว้เน๊ะพี่น้องใครอยากมาสอยเรือกกะติดต่อมาทางส่องสาแก้วบ้านเฮาเด้อพี่น้องสาแก้วสิเป็นสะพานใจบุญให้พ่อแม่พี่น้อง มาเสยเดือทางซองน้องทางน้องขอโทษทวดพี่น้องมาเสยเดือทางน่องว่างพ่นได้เนอกไปพี่น้องสัแก้วก็เป็นสะพานทางผ่านห้เนอกไปพี่น้องเนาะโดยโอ้วดพี่น้องเมื่อวานนี้สักวแก้วได้มาทางเฮือนน่องว่งนละน้องใหญ่เ็นนอกไปพี่น้อง แก้วก็ไอ้น้องายเป็นเจ็ดท่อแต่บ่ฮู้ว่าเจ็ดท่อหยังเนาะป็นพี่น้องบ่ฮู้าสาเหตุแก้วก็อยู่ตรงชานเพิ่นายลาเป็นพี่น้องาแก้วก็เลยเอาเงินให้คนสร้างพันกิเพื่อไปซื้อหืืออซ้ยากินเน้องเป็นพี่น้องเนาะโดยาแก้วเป็นกำลังใจให้ทางน้องวังและน้องไงกันเด้อขอใเช่าไว้เป็นพี่น้องโดยมาเฮานี่ทางาแก้วก็สิได้ขอโตัลาเมื่อก่อนเริ่มเป่นพี่น้อง ภาพิพภาพการไลคขอโทษขอให้รายมาครานี้ทางจะแก,ก้กันเมื่อก่อนเด้อขอเกล้าเข้ามาสบายดีบ๊ายบาย